จ้ะ มื้อนี้ก็จะมาปลูกเกียมฉ่ายเนาะ เกียมฉ่าย ปลูกผักแป้น ปลูกผักแป้นไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดผัดไทยเนาะ <laughs> เฮ็ดผัดไทย เฮ็ดคั้นส้มได้เบิดล่ะ เฮ็ดดองเกียมฉ่าย ปลูกพอได้ใส่อัน ได้เบิดล่ะ ใส่ซุปหน่อไม้ส้มหมู่นั่นล่ะ ขอนำเพื่อนบ้านเพิ่นเอาให้ ก็เลยเอามาปลูก นั้นนี่ก็ปลูกผักหอมป้อมเด้ แต่ว่ามันบ่เป็นหอมป้อม มันแล้งว่าหั่น เลยเอาเกียมฉ่ายมาปลูกใส่ เกียมฉ่ายมาปลูกใส่ ถ้าอยากกินผัดไทย บ่หลายดอก ส่ำนี่ล่ะ บ่มันหลายดอก ปลูกพอได้กิน บ่ได้ปลูกขายเนาะ ปลูกกินซื่อๆ เป็นขี้ดิน เป็นตาปลูกก็ปลูก หาแนวมาปลูกไว้ซั่นล่ะ ใส่ส้ม ใส่อันอิหยังเกาะ ใส่ซุปหน่อไม้ส้ม เห็นบ่ ใส่ซุปหน่อไม้ส้ม ปลูกส่ำนี่ล่ะ พอได้กินได้อยาก พอได้อยู่ได้กิน หลังฝนตกแล้วก็เอาตามนี้ล่ะพี่น้อง